<laughs> ฉลาด ทะลึ่งด้วย ฉลาด ปลาสักประเดี๋ยวอะเข้าปาก อมไปเลย
เอาไป
เออ ประติมากรรมขวดโออิชิ เฮ้ย กูละเวียนหัว วาเลนไทน์เดย์แทนที่จะอยู่กับคนรักคู่รัก เปล่า อยู่กับลิงสองตัว เฮ้ย
มาเดี๋ยวพี่เอา
ยืดไป น้ำลายเองอะ ยืดไป มูกน้ำลาย เออ เออ
โอ้ รู้แล้วว่าจะให้น้องกิน จะได้ไม่ต้องแย่ง กินได้
เอา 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 เห็นไหม เป็นไง ประติมากรรมนี่ก็ปุ๊บเข้าคอไง ปุ๊บ หายไปแล้วประติมากรรม ไปไหนวะ เฮ้ย เหนื่อย เออ ไป ประติมากรรมต่อไป เออ เอาให้เต็มที่ ประติมากรรมกันให้เต็มที่เลยวันเนี้ย
เดี๋ยวมาเทอะไรใส่ให้ก็จะอยากกิน ยังไม่กิน แต่อยาก
ประติมากรรม เออ
รู้ไหมทำไมเทใส่ให้น้องกินไม่หมดอ่ะ ชะตากรรมเหมือนกัน
โอ้
ชะตากรรมเหมือนกัน
<sighs> นี่ฉันเกิดมาในครอบครัวอะไรนี่ ฮะ ฉันเกิดมาในครอบครัวอะไร ลิงกังหรืออะไร ฮะ เฮ้ย